บ่ รอกินเอาหรือ
สวัสดีครับคลิปนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งแม่เพ่งเราเฮ็ดเฮ็ดหยังกันแม่
ที่ผัดกะเพราเนี่ย
ผัดกะเพราเนื้อ
เนี่ยหัว
เนื้องัวมันเถอะ
แม่น
อุ้ยเบิ่งครับเราซอยครับ นี่ครับ
ไปกินในบ้านพวก
โอ้ในบ้านน้ำให้หลานกินน้ำเถอะให้น้องหยังก่อนน้อง
เขาพวกเขาไปเกี่ยวเขา
เตี้ยพวกเกี้ยเขาน้ำมันเถอะ
อืมเกี่ยวเขา
โอ้เสียเทเสียเชียบ้านเฮานี่มันเถอะ
เนี่ย
เราเฮ็ดดีๆพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องถ่ายเบิ่งอยู่ไปยังแม่นี่
ใบผักกูด
ใบมะกรูดแม่นบ่
เนี่ย
เบิ่งเลยครับเราใส่ใบมะกรูดใส่พริกผง
พริกผงยังไง
ใส่ พริกหยังวะอันใจหยังวะพริก
พริกแกงพริกแกงป่นไว้
พริกแกงบ่อ๋อพริกแกงป่นไว้นึกว่าพริกผง
เนี่ย มาแม่ตำ
อ๋อ แล้วก็พริกแดงแล้วก็หอมแดงน้ำบ่กระเทียม
เนี่ยกระเทียมบ่ได้ใส่
บ่ใส่บ่
จิทานไปซื้อ
เบิ่งพี่น้องคนสิซิมพี่น้องเบิ่งสิแซ่บบ่มื้อนี้ครับ เอาล่ะ เชฟกระทะห้างพี่น้องครับ แม่เพ่งเชฟ ผัดเล่นบ่แม่เนี่ยผัดเจียวกันก่อนบ่ อืมแต่แซ่บพี่น้องครับ ผัดกะเพราเนี่ยงัวพี่น้องครับ ครับนะครับแล้วผัดบุ ผัดเล่นบ่ครับ ครับ พริก เขียวใบมะกรูดตะไคร้ใส่น้ำพี่น้องครับ ผัดกะเพราใส่ใบตะไคร้นั่นเลยพี่น้องครับทางพี่
แล้ว
อุ้ยพี่น้องครับนะครับ ครับ อืม ผัดกะเพราเนื้องัวพี่น้องครับ โดยเชฟกระทะห้างแม่เพ่งพี่น้อง คลิปนี้ลองปังๆเลยพี่น้องเด้อพี่น้องครับปังๆในพี่น้องครับคลิปนี้พี่น้องครับ เฮ็ดแบบอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับผัดกะเพราเนื้องัว ใส่ยังแม่เพ่งมากี้เนี่ยน้ำปลาบ่
น้ำปลาน้ำปลาใส่น้ำ
น้ำปลา
น้ำกิน
อืม โอ้ นะครับ
จำมันที่ใหม่นะคะ
อืม เนื้องัวเขาแหลกดีอยู่เนาะ มุนปุยดีดีพี่น้องครับเขาฝากละเอียดละเอียดใช่แล้วครับ เนื้องัวครับผัดกะเพรา นะครับ แล้วก็บีบีขยี้ให้มันแตกออกพี่น้องครับ นะครับฟื้นเล่า สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ ใส่ผงนัวผงชูรสบ่อันรสดี
รสดีเด้อ
โอ้ใส่รสดีครับสอดใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง รสดีสอดใหญ่หนึ่งผงชูรสครับซองใหญ่พี่น้องครับ ใส่หลายแซ่บหลายมันละแม่เฮ้ยจังไดเฮ้ยใส่พอดีพองาม
เหลือหลายสิ
อืม
ได้พอดีเหลือเนาะ
ใส่พอดีเนาะยันผมลกเนาะ โอ้พี่น้องครับตรงนี้ครับ นะ ผัดกะเพราเนื้องัวพี่น้องครับใส่ยังแม่นน่ะ
ซอสหอย
ซอสหอยบ้า ที่เป็นใส่ กระป๋องงามแต่ว่าซอสหอยไหมเฮ็ดได้เป็นขวด
ขวดเป็นนี้
เออซอสหอยเป็นกระปุกพี่น้องครับนี่ครับซอยใส่หอยน้ำ อุ้ยกันนะอัดเชยเลยครับ แซ่บแท้ๆเลยครับคันนี้อัดเชยคือแซ่บ นี่แหละพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้ครับผัดกะเพราเนื้องัวแซ่บๆสู้พี่น้องกินนำกันครับอันนี้นี่แม่
ซอสพริก
ซอสพริกอุ้ย ครับซอสพริกใส่ลำ เป็นตาหน่ายพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ผัดกะเพราแบบบ้านเฮาพี่น้องครับ เออจ้า น้ำตาลบ่
แม่น
อืมน้ำตาลจังน้อยพี่น้องครับ แก่ข้าวแก่ ตัดรสจังน้อยหวานๆพอได้กินกับข้าวเจ้าแซ่บๆพี่น้องครับ กินใส่หนาวๆเนาะอากาศหนาวๆเย็นๆกินข้าวแซ่บหลายพี่น้องครับ อากาศหนาวๆโอ้ยครับ พี่น้องอยากเห็น หน้าตามันป๊าดเถอะ
มันมืดเสีย
บ่มืดดอกอยากถ่ายไกลพี่น้องเบิ่งเห็นซื่อ ผัดกะเพราเนื้องัว ครับนะครับ
นี่น้ำ
ยังน่ะ
น้ำ
โอ้น้ำน้ำใส่น้ำมันเถอะโอ้น้ำก้นครกพี่น้องครับ น้ำก้นครกทั้งแท้เลยพี่น้องครับน้ำก้นครก <laughs> นะครับน้ำก้นครกครับพี่น้องครับ
น้ำเครื่อง
<laughs> โอ้คลิปนี้ปังๆกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามบ้านทอดมาสังคมให้เด้อพี่น้องครับคลิปนี้ครับผัดกะเพราเนื้องัวแบบบ้านๆแบบอีสานนะครับมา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 เด้อพี่น้องครับมากินน้ำกันครับมื้อนี้ครับ เฮ็ดแต่แซ่บหลายอืมแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับนี่ครับก็มีผักแล้วพี่น้องครับบัดนี้ใส่เครื่องผักนะครับก็มีถั่วฝักยาวมีบักเขียเทศครับก็มีใบกะเพราบ่นี่
แซ่บๆเนี่ย แม่น
ใบกะเพราปลูกเอาตัวนี้เห็นบ่
แม่น
คันซื้อเอามัน
มันเป็นใบกะเพราสีม่วงยังวะสีแหล่ยังวะ
เตี้ย อืม นี่ครับใบข้าวสีม่วงเออเห็นอยู่
น่ะเห็นบ่ มันบ่ใบขาวสิ
อืมบ่ใบขาวคือใบเขียวคือทั้งตลาดเนาะ ซึ่งมันใบอันนี้เฮาปลูกเอามันได้เป็นสีพี่น้องครับเป็นธรรมชาติพี่น้องครับปลอดสารพิษพี่น้องครับ อาหารปลอดสารพิษเลยพี่น้องนะครับ ผักเหล่า ครับ ผักกะเพรา อุ้ยพี่น้องครับ อืม
แก๊สบ่เฮ็ดทานเฮ็ดมัน
อืม อืม
มีไฟก็ไฟ
เอาไฟทานนี่ไฟฟืนเฮานี่ล่ะเฮ็ด นะครับอืม
เสียดายไฟ
เด้อ นี่เราก็สิใส่ ผักแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยถั่วฝักยาวพี่น้องครับ ผักเขียเทศ ใส่ ถาดผักง่ายนึงล่ะพี่น้องครับนะครับ อืม ผัดกะเพรา
ผักหลายใส่หลาย
อืม
บ่ได้ซื้อ
อืม ผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาวครับแซ่บๆพี่น้องครับ นะโอ้ยพี่น้องครับมาเลยครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ว้าแต่แสบร้ายพี่น้องครับตรงนี้ ใบกับใบกะเพราใส่น้ำกรดเนาะ เนี่ย นี่ครับ คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้แม่เพ่งครับ เค้กของทางห้างแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านนอกพี่น้องครับ ผัดกะเพราเนี่ย ใส่ถั่วฝักยาวใส่ใบกะเพราแบบบ้านๆแบบอีสานบ้านนอกครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ